สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในโคตร React นะผม EP ที่ 5 แล้ว บอกเลยว่า React ครั้งนี้ไม่ใช่ตัวอย่างภาพยนตร์ใดๆทั้งสิ้นนะผมครั้งนี้เป็นซีรีส์แทนของไทยเราเนี่ยแหละครับผม จากค่าย GMMTV นะฮะเรื่องใครคืออองชองเต จริงๆ เรื่องนี้ก็รอมาปีกว่าแล้วนะ ตัวอย่างมาสักทีนะครับผมจริงๆว่าจะถ่ายตั้งแต่เมื่อวานที่ตัวอย่างมันลงวันแรกเลย แต่ไม่พร้อมฮะก็เลยมาเคลียร์ตัวเองจนได้มาถ่ายวันนี้แหละวันพฤหัส ก็เดี๋ยวลงวันศุกร์นี่ <laughs> ก็ดูอยู่วันศุกร์เนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับมา เปิดยังไงวะ
ผมทิวครับตั้งแต่กลับมาจากฝรั่งเศสก็เจอแต่เรื่องวุ่นวาย ไอ้อักไอ้นี่แหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
เฮ้ยทำอะไรวะขโมยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทิวใช่ไหม
ใจหายใจคว่ำ
ถ้าไม่มีอะไรจะทำอ่ะก็เขียนอะไรเล่นไปก็ได้นะ ทีนี้ก็ไม่มีใครเห็นแล้วว่ากูเขียนอะไรลงไป มึงเห็นปะว่าอองชองเตเขาเขียนต่อกูอะ
แล้วทำไมต้องอองชองเตวะ
ก็อองชองเตอะภาษาฝรั่งเศสแปลว่ายินดีให้รู้จัก
ถ้ามึงอยากรู้มากนะ
เอาไปโปรยเนี่ยนะ
เดี๋ยวกูช่วยมึงตามหาไอ้เต๊ะเต๊ะของมึงเอง
ไม่น่าล่ะทำไมมาทั้งสี่คน
ขอเชิญพบกับ ambassador ของมหาวิทยาลัยนาวาวิวัฒน์ทั้ง 4 คน
พี่นี่แหละครับอองชองเต
สี่ยอดกุมาร
เริ่มต้นที่พี่ผู้ผา นักเรียนทุนอันดับหนึ่งผู้โดดเด่นด้านวิชาการค่ะ
พี่ขอเบอร์เราหน่อยสิเผื่อพี่ติดต่อเรื่องเรียนไปนะ
พี่นาที ประธานชมรมศิลปะนะคะผู้ถ่ายทอดผลงานผ่านลายเส้นและเฉดสี
พี่ตั้งใจวาดให้ทิวเลยนะ
พี่วายโย กัปตันทีมบอลมหาลัย
มาพี่ช่วยเองอ่ะพี่ให้ พี่ชนะได้ก็เพราะทิวไง
พี่สายฟ้า หนุ่มนักดนตรีเสียงเพราะที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต่อแต่ก็รู้ได้ว่ามีสาวๆติดกันตรึม
มึงทำอะไรอ่ะ
เอาแล้ว
กูบอกให้มึงเลิกตามหาเต๊ะของมึงได้แล้วเดี๋ยวก็โดนหลอกอีกทำไมมึงไม่เชื่อกู
สวยไว้ที่ไหนวะ
เขามาหากูเอง มึงให้กูทำไงอ่ะ
มึงก็บอกไปสิว่ามึงไม่สนใจแล้วเขาจะเป็นในเต๊ะหรือเปล่าก็เรื่องของเขาปะวะ
พี่แค่อยากจะถามว่าเรารู้สึกยังไงกับที่พี่ส่งมาให้เมื่อคืนอะสมกับที่เป็นน้องชองเตของทิวไหมล่ะ
พี่เคยบอกแล้วไงว่าถ้ามีอะไรทิวคุยกับพี่ได้เสมอนะ
ทีนี้พิสูจน์ได้หรือยังว่าพี่คืออองชองเตเชิญมาเป็นภูผาอองชองเต
กูไม่อยากให้มึงตามหาอองชองเตแล้ว
ทำไมกูต้องเลิกตามหาด้วยอ่ะมึงมีสิทธิ์อะไรมาห้ามกูอ่ะ
เออเหมือนอยู่แบบฝรั่งเศสจริงๆเลยอะ
มันคงจะดีกว่า ถ้ามึงได้อยู่กับคนที่เหมาะกับมึง
ดราม่า ดราม่าซะงั้น
แต่มึงรู้ป่ะ มันมีอีกคนนึงเว้ย
เสียงพี่เตตะวันหรือเปล่าอ่ะ
ที่ไม่ได้คิดกับไอทิวแค่เพื่อน แต่มากกว่านั้น หนังรักมันก็ต้องมีฉากจูบอะแหละ
เฮ้ยเพลงเพราะ
ถ้าจูบเพราะรักก็โอเคนะ แต่ถ้าไม่กูว่ายากว่ะ
ให้กูจูบมึงวะ
ตกลงมึงชอบกูจริงๆใช่ปะ
เออใจเต้นจริง
ให้กูเป็นอองชองเตของมึงได้ไหมอะ
ใครคืออองชองเต
ซิ่งไปเลยครับ น้องทิว
น้องพ่อมึงดิ
น้องพ่อก็อาดิ
กวนกันจริงๆคู่นี้ โอเคทุกวันศุกร์เริ่ม28มกรานี้ โอเคเดี๋ยวย้อนกลับไปฟังเพลงเมื่อกี้ก่อนนะว่าใช่พี่เตหรือเปล่าเสียงไอ้นี่มาก
ถ้ามึงได้อยู่กับคนที่เหมาะกับมึง
โอ้เศร้าเลยกู ใช่เสียงพี่เตป่ะ
แต่มึงรู้ป่ะ มันมีอีกคนนึงเว้ย
มาร์ค
ที่ไม่ได้คิดกับไอทิวแค่เพื่อน แต่มากกว่านั้น หนัง
น่าจะใช่น่าจะใช่ ก็โอเคครับ โอเคดูตัวอย่างจบไปแล้วก็ เทียบจากที่เคยอ่านนิยายมานะฮะอ่านในเว็บอะ บทในเรื่องอะน่าจะเปลี่ยนไปจากต้นฉบับก็พอสมควรนะฮะตั้งแต่เจอกันของอากาทิวนี่โอ้แทบจะเป็นขโมยขึ้นบ้านกันละเนาะแล้วก็ไหนจะวิธีที่จะหาองชองเตในไพลอตก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะในนิยายก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มาในละครจริงๆนี่คือแบบ ไม่แปลกหรอกที่มันจะโผล่มาทั้ง4คนก็เล่นไปแปะโฆษณาทั่วแล้วก็โปรยขนาดเนี้ย สวมรอยกันมันสวมรอยกันง่ายเลยล่ะอันเนี้ย แล้วก็จากที่ดูตัวอย่างทั้งหมดแล้วก็ มีแบบใส่ดราม่าเข้ามาด้วยนะฮะซึ่งในนิยายที่อ่านมาก็รู้สึกว่ามันจะไม่มีเท่าไหร่นะมันจะไปมีกับอีกคนนึงไง แต่เนี้ยมีดราม่าอากาทิวด้วยที่แบบให้เลือกหาอองชองเตได้แล้วก็เดี๋ยวคงต้องไปรอดูซีรีส์เต็มๆนะฮะวันศุกร์ที่28มกรานี้แล้วสัปดาห์หน้าพอดีนะครับผมไม่ดิอีก2สัปดาห์ดิเพราะว่า วันนี้วันที่ 13อีก2สัปดาห์เดี๋ยวก็ได้ดูตอนแรกก็ยาวๆไปแล้วประมาณ10กว่า EP ก็เดี๋ยวรอดูเลยว่ามันซีรีส์มันจะเป็นยังไงนะฮะเต็มเต็มเรื่องเลยก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมโอเคจบการ React แล้วก็ Recap ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย